พี่ดาจะให้ดูนะ กดตรงนี้นะคะ สินค้าเยอะมากเลยนะคะ ในนี้ มีสินค้าให้เราเลือกหลากหลายเลย เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนโหลดไว้นะคะ ในมือถือโหลดผ่านลิงก์ที่พี่ดาแปะให้นะคะ คือโหลดอ่ะมันฟรีทุกคนมันฟรีเลยล่ะ แล้วก็ทุกคนเข้าไปใช้จ่ายในนี้ก็ฟรีนะคะ และทุกครั้งที่ทุกคนเติมเงินเข้า voucher เนี่ย ทุกคนก็จะได้ top up หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า top up หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งร้อย ทุกคนได้หนึ่งบาท ถูกไหมนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน ทุกคนก็ได้สิบบาท โอเคไหมอืม พอทุกคนเติมเงินเข้าไปเนี่ย ทุกคนก็เอามาช้อปปิ้งในนี้นะคะ มีทุกอย่าง พอทุกคนมาช้อปปิ้งในนี้หมด หนึ่งพัน ถูกไหม ของก็ส่งไปที่ทุกคน สอง ของก็ส่งมาที่เรา อ่ะ สมมุติพี่ดาช็อป พี่ดาช็อป หนึ่งพัน ของส่งมาที่พี่ดา หนึ่งพัน ถูกไหมคะ แล้วพี่ดาทำไมยังเหลืออีกสิบบาทล่ะ เออ พี่ดาเหลือสิบบาท เพราะว่ามันเป็น top up ที่ทางแอปพลิเคชันคืนให้เรา อ่ะ อันนี้เดือนนี้พี่ดาต้องซื้ออะไร ซื้อแฟบ ซื้อสบู่ ซื้อยาสีฟัน ยาสระผม อ่ะ อยากกินน้ำพริกสักหน่อยก็ซื้อน้ำพริก เออ ไม่ค่อยสบายนะ หาวิตามินโปรตีนเสริมอะไรมาเราก็ซื้อโปรตีนเสริม และที่สำคัญเลยนะ พอนมนะ ผู้หญิงทุกคนจะรู้จักกันดีก็คือผ้าอนามัยนั่นเองนะคะ นี่ใช้ดีนะ โอเคเลยแหละ พี่ดาลองแหละ <laughs> อันนี้ผู้หญิงจะรู้กันดีเนาะ แล้วก็ ต้องบอกว่าต้องลองเองนะ อืม ของอย่างนี้เนาะ เราพูดไปผู้ชายเขาก็ไม่รู้กับเราถูกปะนะ เราก็ไม่ได้ขายแต่ผู้หญิงเนาะ เราก็ขายผู้ชายด้วย <laughs> ผู้ชายซื้อให้เมียแล้วกันนะ <laughs> คือหมายถึงว่าเราเราขายแอปอะ เออ พี่ดา พี่ดาใช้คำว่าโปรดาดา เพราะว่าโปร คำว่าโปรของพี่ดาคือโปรโมทนะคะ โปรโมทแอป โอเคไหม เออ พี่ดาน่ะเป็นนักโปรโมทแอปนะคะ ตอนนี้พี่ดาโปรโมทแอปCIVILIMALLนะคะ ซึ่งทำแล้วมันมีรายได้จริง ถอนได้จริง ซึ่งพี่ดาถอนแล้ว <laughs> ถอนออกมาใช้แล้วนะคะ แล้วก็ทำอยู่ตอนนี้นะ ทุกค่าใช้จ่ายของพี่ดาไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต จับจ่ายใช้สอย แฟบสบู่ยาสีฟันยาสระผมมาซื้อในนี้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเราไปซื้อโลตัส สองพัน สมมุตินะ เอาเลขกลมๆแล้วกัน เราไปซื้อโลตัส สองพัน ขอออกชื่อเนาะ เออ เรา เอาไม่เอา เดี๋ยวเขาว่าเอานะ <laughs> เราไปซื้อ อ่า ตามร้านอื่นอะ ร้านสะดวกซื้อหรือร้านโชห่วยข้างทางก็แล้วแต่เราซื้อไป สองพัน อ่า เราก็เสีย สองพัน เต็มๆ ถูกไหม แต่ถ้าเรามาซื้อในแอปเนี่ย เรามาซื้อในช้อปปิ้งCIVILIMALLของเราเนี่ย อ่า เราจ่าย สองพัน เราได้เพิ่ม ยี่สิบ เออ ดีนะ แปลกไหม เราซื้อของเขาแต่เขาทอนตังค์ให้เรา อืมดีไหมสนใจไหมสนใจทักมา <laughs> มันมีช่องทางที่เราจะทำเงินได้ในนี้หลายช่องทางมากเลยสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เป็น เอเย่นนะ เป็นตัวแทน เป็นแม่ค้าออนไลน์ มีสินค้าสต็อกไว้เยอะๆเนี่ย สนใจอยากเอามาวางขายในแอปก็ได้นะ ทักเข้ามาเลย เราไม่ได้ปิดกั้นใครนะคะ เรา open มาก เราโปร่งใส แล้วเราก็รับทุกคนนะคะ เราเป็นห้างสรรพสินค้า เราเป็นตลาดออนไลน์นะคะ เรายินดีต้อนรับแม่ค้าทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ค้าแบรนด์เนม สต็อกสินค้าแม่ค้าออนไลน์ แม่ค้าเขาเรียกอะไร แม่ค้าโอท็อปนะทำเอง ขายเอง ติดต่อเข้ามาถ้าอยากมีตลาดออนไลน์นะ ซึ่งตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่ โปรโมชั่นตรงนี้อยากให้ทุกคนเข้ามานะ แต่ก็อีกละเนาะบางทีคนเราก็มองว่าอะไรที่มันง่ายอ่ะ ก็ไม่เชื่อเนาะก็อยากจะบอกว่าตรงเนี้ยมันง่าย มันได้จริง แต่คนอาจจะมองว่าโอ๊ยมันได้นิดเดียวเองพี่เปอร์เซ็นต์เดียวเอง พี่ถามนะ พี่อ่ะแนะนำคนไปตั้งเยอะ คนก็มาทำอ่ะ พี่ได้ค่าแนะนำที่บริษัทให้พี่เป็นอ่าพี่ต้องบอกว่าเป็นค่าโปรโมทของพี่ใช่ไหม เพราะว่าทุกคนน่ะ เข้ามาสมัครผ่านลิงก์พี่ พี่เป็นผู้โปรโมทออกไป พี่ได้สิบเปอร์เซ็นต์ร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมร้อยละสิบบาทนั่นเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาในนี้แล้วเพื่อนๆมาช็อปถูกไหมคะ เพื่อนๆมาช็อปเพื่อนๆเติมเงินพันหนึ่งเพื่อนๆได้ top up อยู่แล้วสิบบาทถูกไหมพันหนึ่งเพื่อนๆได้อยู่แล้วสิบบาท อันนั้นก็บริษัทจ่ายให้เพื่อนๆ แล้วบริษัทก็มาจ่ายค่าโปรโมทให้พี่อีกร้อยหนึ่งนั่นคือที่มาของเงิน pocket โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากมีรายได้อย่างพี่ดา เพื่อนๆก็เข้ามาสมัครใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆสมัครฟรีเข้ามาช็อปสินค้าเฉยๆ เพื่อนๆจะเติมเท่าไหร่ก็ได้ค่ะช็อปไปเรื่อยๆเลยค่ะ แต่เมื่อไรก็ตามเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนๆนะคะสะสมยอดใช้จ่ายในแอปครบ หนึ่งพัน ฟังดีๆนะคะ ครบ หนึ่งพัน ทีนี้เพื่อนๆจะกลายเป็นผู้ร่วมธุรกิจละสามารถที่จะมีรายได้กับเราแล้ว เพื่อนๆสามารถมาทำรีวิวเวอร์ได้แล้ว เข้าใจไหมเออ มาทำรีวิวเวอร์ได้แล้ว อ่า แล้วเพื่อนๆก็เอาไปแนะนำได้แล้ว เอาลิงก์ของเราเนี่ยไปแนะนำคนอื่นต่อเลย แล้วพอคนอื่นเติมปุ๊บนะ เพื่อนๆก็จะได้แล้ว ค่าแนะนำค่าโปรโมทเหมือนที่พี่ดาได้ร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์โอเคไหม มันมีรายละเอียดนะคะ รายละเอียดที่มันต้องพูดเยอะอะซึ่งพี่ดาแบบนะ พี่ดาอยู่บ้าน เป็นคุณยายเลี้ยงหลานเนาะ มันก็จะมีเวลามาไลฟ์แบบเนี้ยก็คือแค่เฉพาะช่วงที่หลานหลับ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นช่วงที่หลานหลับพี่ดาก็จะมาอัดไว้อย่างนี้ เพื่อที่จะมาโปรโมทให้ทุกคนได้รู้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทัก add ไลน์หาพี่ดาหรือไม่ก็ inbox มานะคะ เอ่อพี่ดาจะแนะนำให้ จะพาเข้ากลุ่มเรียน เมื่อสมัครเข้ามาแล้วเราก็ไปเข้ากลุ่มเรียน เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันฉันอยากรู้อ่ะ ก็ไม่เป็นไรสมัครเข้ามาเลยค่ะ สมัครเข้ามาเลย เดี๋ยวพี่ดาพาพาเข้ากลุ่ม แล้วเพื่อนๆค่อยไปเรียนรู้ในกลุ่ม แล้วก็ดู ไปฟังคนที่เขาทำแล้วเขาได้ นะคะ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ ให้เราอะไปฟังคนที่เขาประสบความสำเร็จ อย่าไปฟังคนที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย เข้าใจไหมคะ อยากทำงานออนไลน์นะคะ ก็ต้องไปฟังคนที่เขาทำจริง และเขาสำเร็จจริงนะคะ เป็นตัวอย่างให้เราดูนะคะ เพราะฉะนั้นงานออนไลน์สามารถทำได้จริง ทุกงานพี่พี่ดาว่ามันทำได้ทุกงานนะ มันทำได้จริงทุกงาน ทุกทุกงานมันทำได้เงินหมดแหละ มันอยู่ที่ความตั้งใจ มันอยู่ที่ความ เขาเรียกความสม่ำเสมอ ความมีระเบียบวินัยของเรา ถ้าเราตั้งใจทำงานไม่ว่ามันจะเป็นงานใด ๆนะคะ จะง่ายจะยากแค่ไหน ถ้าเราตั้งใจเราทำได้หมด เพราะฉะนั้นพี่ดาก็อยากให้ทุกคนเนี่ย มามองงานตัวนี้งานของศิวิไล